ถ้าพูดถึงว่าภาคการท่องเที่ยวภาพรวมใหญ่ๆ
อืม
เมื่อมีคำสั่งชัดเจนว่าปิดรับนักท่องเที่ยวรูปแบบ
ครับ
Test and Go นะคะ
อืม
เหลือแค่ว่าตกค้าง 90,000 คนที่เขาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ทยอยเดินทางเข้าบ้านเรา ทีนี้ถ้าไปดูมุมมองของภาคการท่องเที่ยวเขาก็บอกว่า ถ้าจะกลับมาใช้รูปแบบ Sandbox หรือว่า
ครับ
quarantine ที่มีการกักตัว 10 วัน 14 วันก็ว่ากันไปนะคะ ขอได้ไหม นอกจากพื้นที่ภูเก็ตที่เรานำร่องมาก่อนหน้านี้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้ว จังหวัดอื่นๆ ที่มีธุรกิจท่องเที่ยว เขาก็อยากได้นักท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน และก็มีความพร้อมนะคะ อย่างจังหวัดที่ว่าไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกก็ตามนะคะ พื้นที่ชลบุรี พัทยา กรุงเทพระยองเขาบอกว่าขอได้ไหมล่ะทำเป็นแซนด์บ็อกซ์เหมือนกับภูเก็ตค่ะ มีระบบมาตรการคัดกรองเหมือนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ผ่านมาเลยนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เองคุณผู้ชมคะภาคเอกชนเขาบอกว่าที่ขอและก็เสนอรัฐแบบนี้
อืม
เพราะอยากให้มีมาตรการเนี่ยในการรับนักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วมันจะได้ผ่อนคลายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
ครับ
และก็นักท่องเที่ยวเองจะได้อยากมาเที่ยวไทยบ้านเรามากยิ่งขึ้น เพราะต้องยอมรับว่าแม้จะมีการระบาดของโอมิครอนไปทั่วโลก เรียกว่าตอนนี้น่าจะเกิน 90 กว่าประเทศแล้วนะคะ แต่นักท่องเที่ยวเองเขาก็ยังอยากเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ตางๆรวมถึงบ้านเราด้วย
อืมครั่บ
มันก็จุดตรงนี้แหละว่า ถ้าเราปิดรับนักท่องเที่ยวเลยเนี่ยมันจะเหมือนว่าเราก็จะเสียเปรียบคู่แข่งไปในตอนนี้ค่ะ เรื่องนี้เองนะคะ ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะ คุณสนั่นอังอุบลกุลท่านก็ย้ำบอกว่า มีการหารือแล้วนะกับหอการค้าชลบุรี หอการค้าระยองค่ะ ถึงมาตรการต่างๆ ในการฟื้นฟูแล้วก็เตรียมความพร้อม พื้นที่รองรับการเปิดประเทศนะ แม้ว่าทางสบคเองเนี่ยจะมีการปรับแผนชะลอการเดินทางของคนที่จะเข้าประเทศค่ะ เพื่อสกัดการระบาดเจ้าเชื้อโอมิครอนนะคะ ที่ประชุมเองก็มีการสะท้อนถึงผลกระทบจากคำสั่งกระทันหัน เพราะต้องยอมรับว่าผู้ประกอบการเขาก็ตั้งตัวตั้งหลักกันไม่ทันแล้วค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้จากการหารือกันบ้างค่ะ เพื่อหาแนวทางจัดการความเสี่ยงของการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ผู้ประกอบการหลายพื้นที่มีการเสนอว่านอกจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วตามหน้าจอเลย พัทยาก็พร้อมนะ
อืมครับ
ชลบุรีก็พร้อม ระยองพร้อม กรุงเทพมหานครก็พร้อมเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นไปได้อยากทำรูปแบบแซนด์บ็อกซ์นะคะ โดยที่ประชุมเองก็ขอให้รัฐบาลพิจารณาเปิดระบบลงทะเบียน Thailand Pass ต่อไปค่ะ แล้วก็แม้ว่าจะมีการปรับปรุงระบบ Test and Go ก็ขอให้ปรับปรุงให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เข้าใจได้แล้วว่าเพื่อรักษาสถานการณ์ให้มันดีขึ้นค่ะ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจผู้ประกอบการเขาด้วยเขาบอกว่าเขาก็ต้องรักษาการจ้างงาน ประคองธุรกิจให้ไปรอดได้เช่นเดียวกันนะคะ ทิ้งท้ายแบบนี้ว่าหอการค้าไทยจะสะท้อนข้อมูลข้อเสนอเนี่ยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งกระทรวงการท่องเที่ยว ภาคสาธารณสุข ให้รับทราบและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทำได้ดีที่สุดคือทำยังไงล่ะสุขภาพความปลอดภัย มันจะควบคู่ไปกับทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างที่หลายภาคส่วนคาดการณ์กันเอาไว้ค่ะ
ครับ